กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนัดอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้น้องนัดก็อยู่ไซนี่ฮะ <laughs> อยู่อันบอนที่ว่าคุ้นๆเคยๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้องนัดอยู่ข้างวัดบ้านเฮาพี่น้อง ข้างวัดบ้านเฮาสิมีเฮือนภายนอกเฮือนภายนอกพี่น้องจำได้บ่ อันนี้คือเฮามา ตาม FC เนาะสิหลายเถื่อหลายที่แบบว่า เพิ่นอยากคู่ข่าวข่าวของอัน สองตายายที่ว่าลมพัดอันเฮือนไปเนาะ เพิ่นอยากคู่อันเพิ่นอยากให้น้องนัดมาถ่ายแบบ ทุกคลิปนะสำหรับเพิ่นถามหาหั้นนะ FC เพิ่นยังคิดฮอดคิดถึงแล้วก็อยากคู่อาการของยายว่าเพิ่นเป็นจังใดอยู่ดีมีแฮงบ่หรือแนวใดเนาะและมื้อนี้น้องนัดก็มีโอกาสเนาะก็ได้มาตาม FC บอกแล้วก็ FC ขอเนาะที่ว่าให้มาถ่ายยายเนาะแล้วก็เฮาก็ต่างมาเยี่ยมยามยายเลย อันนี้คือเฮามาแต่หน้าเนาะพี่น้องเนาะเฮามาแต่หน้าแล้วเฮาก็แวะยายเลยเนาะ เฮาก็สิมาเยี่ยมยามถามข่าวถาม อาการยายว่าเป็นจังไดเพิ่นสบายดีบ่หรือแนวใดเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่อยู่กับไผเนาะจากนี้แล้วก็มาเบิ่งมาชมนำกันเลยเด้อพี่น้องมาฟังนำกันเลยเนาะว่ายายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่หรือแนวใดมาฟังนำกันเลยจ้าตอนนี้เฮาก็อยู่หน้าเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องอยู่หน้าเฮือนของยายแล้ว ว้าวสีกระเบื้องเพิ่นยังแจ๊ดจำอยู่พี่น้องเอ้ย ยังแจ่มใสอยู่สีกระเบื้องเพิ่นเออสีสังกะสีเพิ่นงามๆเนาะ บ่ฮู้ว่ายายอยู่กับไผเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาก่อน เห็นแต่ยายนั่งของโมกอยู่ผู้เดียว ทางเขาสองบ่อนเลยเนาะ ทางเขาเฮือนก็ได้ เป็นจังไดยายสบายดี ยายสบายดีบ่ อืม ฮะ อืม เป็นอะไรบ่ ปวดหัวบ่เลยอะไร เออเฮาคิดว่าเจ้าสบายดีเห็นไปเห็นมาอยู่หั่นนะ
ไป
เมื่อยหักไปเนาะ
ไป
กินข้าวกินน้ำกับหยัง
บ่มีแนวกิน
เออคันเพิ่นบ่หาแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวเองหากินเองเนาะ ลูกเต้าก็คือว่าแหละต่างคนต่างไปพี่น้องเอ้ย
แม่อยู่พู้น
อันตาไปทางไหนซะ
หาอันปอกพันพัน
โอ้ไปหามันบ่
พู้น แม่อยู่มื้อมื้อหนึ่งมื้อแล้ว
เออเราไปนอนพุ่น ไปหาซื้อมันบ่หรือว่าแนวใด
บ่เอาแล้วแล้วก็ไปเฮือนเจียวพู้น
โอ้ไปเฮือนเสี่ยว แล้วปล่อยให้เจ้าอยู่ผู้เดียว
อืม
เออ
งัวตัวเดียวเนี่ย
อยู่กับงัว
เจ็บ
ยังเจ็บอยู่บ่ในท้องหรือว่าแนวใด
เจ็บ อยู่ไข้แน่ตัวนี้ไข้แน่ตัวนี้เจ็บนี่บ่อยากเห็นหุ่ง
โอ้ท้องน่ะไข้แน่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเจ็บในหัวเนาะเจ็บในขมงตาว่าซั่นซะ
เบิดนำเบิดนำ
เอ อแล้วบ่อยากเห็นหุ่ง โอ้ อัน ไมเกรนบ่หรือแนวใดจะเจ็บคุมื้อบ่หรือแนวใด
แต่หึงนั่นแหละ
เออแต่เฮิงแล้วแต่เจ็บแบบระยะอยู่หรือว่าแบบ บาดเจ็บบาดบ่เจ็บแบบนี้บ่หรือว่าเจ็บมาตลอด
บ่ อยู่หั่นแหละนี
เอ่ อเจ็บแบบบ่ระยะเลยพี่น้องเจ็บตลอดเลย เจ็บในขมงตาในสมองนี่เนาะ
เบิด
เออในหนาว่าซั่นซะในอันนี้
นี่เจ็บนี่
เส้นเอ็นว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เจ็บโอ้เจ็บเข้าสันงอนเจ็บหนาใส่สันงอน
เขาอยากเขา
กินยงกินยาอยู่บ่หรือแนวใด
ได้เดี๋ยวแล้วแล้ว
ยากินอยู่บ่ โอ้กิน
แล้วแล้วก็
ไปหาหมอบ่หรือว่าแนวใด โอ้หมอจัดยาให้บ่ เออ
บ่อยากบ่จริงเจ็บ
แนวอยู่แนวกินก็คันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
อยากเขาก็บ่อยาก
เขาก็บ่อยาก แต่ก็บ่อยากก็ต้องกินนะยายเพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพเฮาหั้นแหละ เพิ่นอยู่ตามลำพังพี่น้องเอ้ย หลานชายก็ไปนำกันบ่
เพื่อนเชี่ยว
อยู่บ้านน้องเขียนบ่ หลานชายก็ไปนำกันไปเฮือนเสี่ยวไปลิ้นนี่บ่ลือแนวใด
บ่จักบ่สิบ่จัก
หลานชายก็ไปนำกันตามแบบ มีแต่เล่านะพี่น้องเอ้ยแบบที่ว่า แบบว่า ดูแลตัวเองว่าซั่นซะ
ผู้เดียว
บัดแบบ บัดคือตาน่ะเพิ่นก็แข็งแรงเนาะไปไสเพิ่นก็ไปเนาะ มีแต่เราแหละบ่แข็งแรงกับเขาก็ปล่อยให้เราอยู่ตามลำพังแบบนี้แหละผู้เดียว
เดียว
อันนี้ก็ผักละมันบ่เลือแนวใดนี่นะ
บ่เมื่อย
ยายปลูกมันบ่
โอ้บ่อยากบ่ได้บ่อยากได้
บ่อยากได้หยังเลย บ่ต้องไปเฮ็ดแล้วเฒ่าปานนี้น่ะ เฮ็ดหยังตัวเองสิเอาโตตัวเองบ่รอดแล้วยังสิเฮ็ดอยู่
เมื่อย
ได้ก็กินบ่ได้ก็อย่ายายเอ้ย เป็นจังได๋อั่นลูกเต้าบ่ได้ฝากเงินฝากคำมาให้บ่อยู่กรุงเทพกรุงไทย
เขาบ่มา
ยายเราอยู่ตามลำพังพี่น้องเอ้ยพังเอาเด้อ พังเอาเพิ่น นั่นนี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่แข็งแรง รู้สึกว่าเจ้าจ่อยลงกว่าเก่าเนาะยายเนาะ
อยากเขา บ่อยาก
แม่ตู้เพิ่นจ่อยลงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำก็บ่อยาก แบบตัวเองบ่อยู่ดีมีแฮงเนาะข้าวน้ำก็บ่อยาก
บ่อยาก
อยู่คนเดียวตามลำพังเพิ่น คือตาเพิ่นก็แข็งแรงอยากไปไสเพิ่นก็ไป กับหลานก็อยากไปไสก็ไป
แม่นแหละ
แล้วปล่อยให้เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นแบบนี้แหละ เฮาผ่านมาเฮาคิดว่าเจ้าบ่อยู่แต่ละมื้อเฮาคือบ่เห็นเจ้าอยู่ซะดอก
อยู่เฮือนนี่แหละ
อยู่ในเฮือนนี่บ่
นอน
เออแล้ว FC เพิ่นก็คิดฮอดยาย อยากรู้ว่าอาการยายเป็นอะไรเจ็บท้องเจ็บอัน เจ็บท้องเจ็บในๆน่ะเป็นอะไรไข้บ่หรือแนวใดอยากรู้ อยากรู้จักไปถ่ายยายให้เบิ่งแหน่ FC เพิ่นว่านะ
นอนบ้านนี่นอน
หากเฮากายมาแล้ว คือว่าแล้วพาเฮือนเพิ่นมันสูงเนาะพี่น้องเนาะ
นอนนี่นะ นี่ อยู่นี่น่ะ
เฮากายมาแล้วคือแบบเฮือนก็ปิดมิดใส่ม้อยอยู่
บ่แล้วนี่น่ะ
<laughs> นอนอยู่ในเฮือนบ่
อืม
โอ้ไผสิฮู้ว่าอยู่ในเฮือนเนาะ
เพื่อน
อันนี้ก็ผ่านออกมาหน้าเลยแนมเห็นว่าเออยายอยู่เฮือนบ่ เออคิดในใจว่ามาก่อนว่าสิไปอั่น ถ่ายยายให้ FC เพิ่นได้เบิ่งได้ชม ที่เพิ่นคิดฮอดยายเนาะ โอ้ ยังดีแต่มีบ่อนอยู่อาศัยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยายเพิ่นก็อยู่ตามลำพังเฮือนซานเพิ่นก็สิหกแหน่จักหน่อย เพิ่น เมื่อยเอาชีวิตตัวเองยังสิบ่รอดเนาะยายเนาะ
เหนื่อย เหนื่อยแฮงข้าวก็บ่อยากกินหยังบ่อยาก
คน
ตายมา ตายไปไกลแน่
ทรมานเนาะ
อืม
จังได๋ก็ ให้เซาไวๆแหละยายเอ้ยกินยาตามหมอสั่งอยู่บ่
อืม
เพิ่นก็ไปหาหมอมาอยู่พี่น้อง แล้วก็หมอก็จัดยาให้เนาะ ก็กินตามหมอสั่งหั้นแหละ คือว่าแหละผู้เฒ่ามันก็มีโรคแทรกซ้อนคือว่าแหละเนาะ
อืม
ขนาดเฮาผู้หนุ่มเฮาก็ยังหากับพื้นแต่ลูกตะไคร่พี่น้องเอ้ย หากับลูกตะไคร่เฮาก็ได้พื้น มาเห็นยายอีกก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อนี้เนาะ มีโอกาสว่าซั่นซะ แล้วก็เห็นเพิ่นอยู่คันแม่นเพิ่นอยู่ในเฮือนเฮาก็บ่เห็นซ้ำ <laughs> เพิ่นอยู่ในเฮือนเฮาก็บ่เห็นเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ย
นอนอยู่เรือนคืนนี้
เออ อาการท้องน่ะไข้ขึ้นเนาะ
ไข้แน่แต่ไข้แน่นี่เจ็บนี่บาดนี่ เบิดนำมันนี่
เจ็บแบบอันแถวขมงตาแถวอัน
เบิดนำมัน
เส้นเอ็นใส่ง่อน พี่น้องเอ้ยใส่อันสันง่อน เออ ใส่ง่อนต่อเนาะ
อืม
หัวหางได้หนักอยู่บ่ยายหนักคึกๆอิหยังอยู่บ่ แบบเจ็บอยู่บ่
บ่เห็นบ่เห็นบ่ไข้แน่นี่นี่ แต่นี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 ่กับนี่
แต่ยายเพิ่นจ่อยลงได้พี่น้องเอ้ย
นี่
แม่ตู้เพิ่นจ่อยลง
นี่ไข้แน่แต่นี่ ไว้ ก็ไป
เป็นอะไรอันลูกสาวอันบ้านอันสาวแอดบ่ได้มาใกล้บ่
นวด
เพิ่นอยู่ตามลำพังพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็สู้ต่อไปยายเอ้ยแนวใดที่ว่ามันหนักมันหยังก็บ่ต้องเฮ็ดเด้อ กินข้าวกินน้ำน่ะบ่อยากก็ให้กินเด้อ
เขาบ่อย เท่านั้น
เราจ่อยแห้งนะพี่น้องเอ้ย
ไปแค่นี้
หลังจากเราบ่ได้มาเห็นเพิ่นแต่ดน คือเห็นขี่รถถอกรถไถไปหันปานนี้เราก็คิดว่าอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ไปอยู่ไป
เออ เมื่อยอยู่หักไป
ไป
โอ้ย พักผ่อนแหน่อันนี้ก็นอนพักผ่อนซะยายเอ้ย นอนพักผ่อนซะ
นอน นั่นแหละ
อย่าลืมกินยงกินยาเด้อ
นี่เบิดแล้วบัดนี้ เบิดแล้ว
กินยงกินยาตามหมอสั่งหั้นแหละ ไข้ดอกแต่ว่า ไข้แต่อากาศมันดีเนาะเข้ามานี่เนาะเย็นเนาะ
นอน
เอาละมื้อหน้าเราจั่งสิมาลิ้นนำใหม่เด้อ มื้อหน้าจั่งสิมาเยี่ยมยามใหม่อาการเพิ่นก็คือเพิ่นเว้าเด้อพี่น้องเด้อ อาการเพิ่นยายก็คือเว้าหั้นแหละ เพิ่นก็ยังเจ็บยังปวดอยู่ยังบ่อยู่ดีมีแฮงและอาการมันสุขภาพร่างกายเพิ่นก็ยังอ่อนแอแล้วก็ คือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะจั่งใดก็เข้ามาฟังนำกันแหละพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเป็นโรคหยังแหละแบบ อันคันว่าไมเกรนก็คือแบบเป็นตลอดเนาะ แล้วมันแบบว่ามันเจ็บตลอดเนาะ
เออ
อยู่ตามลำพังเพิ่นก็ได้ เอาแหละอัน เมื่อก่อนยายมื้อหน้าเราจั่งสิมาลิ้นนำใหม่เด้อ เออ อยู่ดีมีแฮงเด้อยายเด้อ สิไปหามาแว่อยู่ดอกผ่านไปผ่านมาอยู่แถวนี้แหละ
อืม
พี่น้องคืออันเราเว้าอะไรเนาะว่าเรายังก็ยังบ่แข็งแรงอยู่สุขภาพเราน่ะถึงท้องเราสิบ่เจ็บแรงแต่ว่าเราเจ็บอันนี้เราอะ เจ็บ จ่องใส่อันสันงอนเนาะแบบว่า อันจักเป็นโรคหยังเราก็บ่ฮู้อันนี้เนาะจั่งใดก็ฟังนำกันแหละพี่น้องเอ้ย และอาการของเพิ่นก็ยังบ่ดีขึ้นแล้วก็เพิ่นก็จ่อยลงกว่าเก่าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่อยากข้าวอยากน้ำเลยแบบนี้แบบว่าสุขภาพเพิ่นบ่แข็งแรงเนาะไปหันไปนี่เราก็เห็นเพิ่นไปอยู่แต่ว่าเราก็คิดว่าเพิ่นสบายดีเนาะ เราก็คิดว่าเพิ่นแบบว่าแข็งแรงหั้นนะ และบัดพอมาถามอาการเพิ่นเพิ่นเจ็บนี่แล้วก็ไส้งอนเนาะท้องก็เจ็บอยู่แต่ว่าบ่แรงเนาะอาการของเพิ่นก็ยังบ่ โอเคพี่น้องเอ้ยสุขภาพของเพิ่นอ่อนแอหลายเลยไปหันไปนี่ก็ต้องพื้นไป หาอยู่หากินก็ต้องไปเนาะเพราะว่าลูกเต้าเพิ่นบ่อยู่เนาะเออเพิ่นก็อยู่กับตาหั้นแหละแล้วก็หลานหั้นแหละหลานกับ จักไปไสเนาะไปกับอันตาเพิ่นหั้นแหละเนาะ เพิ่นไปหลิ้นบ้านหมู่บ้านเพื่อนเนาะปล่อยให้เราอยู่ตามลำพังคนเดียวพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเฮือนของเพิ่นเนาะที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีซอยมาแหละเพิ่นก็ได้บ่อนอยู่อาศัยเนาะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สบายดีพี่น้อง